สวัสดีค่ะพบกับช่อง nonny.com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะให้พ่อมาบีบ squishy หรือว่าพบกับช่วงเล่นกับพ่อ EP ที่ 3 นะคะ
สวัสดีครับ น้องๆเพื่อนๆ อย่าไปเล่นมากนะ squishy ไม่ดีนะ เปลืองตังค์นะ
ไปตั้งพูดเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาให้พ่อบีบ squishy กันอีกแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่คลิปเล่นกับพ่อคลิปแรกนะคะ คือแบบคน
ว่าคลิปนี้เป็นคลิปเล่นกับนนนี่เล่นกับนนนี่เล่นกับนนนี่อะ <laughs>
ก็วันนี้เราจะมาให้พ่อลองรีวิว squishy นะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นชิบูย่า toast ของร้านชวาค่ะ
ชิบูย่าโทสมันคือขนมปังปิ้งนะครับ มีไอศครีมด้วย ราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ 700
790 90
700เพื่อนๆ700ซื้อได้ไงวะเนี่ย
790
โอ้ยเหม็นมากเลย
หอมกลิ่นมิ้นท์
กลิ่นอะไรเนี่ย มีสารพิษเปล่าเนี่ย
ไม่มี
ไม่เอาอะหูยแพงมากเลยไปกินของจริงไม่ถึงเลย ไปกินบิงซูดีกว่า
บีบให้กล้องดูบีบให้กล้องดู
บีบให้เละไปเลย700เพื่อนๆ700ดู700 700 700
อ๋อ อยู่790
790ตังค์ไหนซื้อมันเนี่ย
ของเอาอันนี้ไป
ตอนนี้เอาเงินที่ไหนซื้อเนี่ย
เงินจากการที่เพื่อนๆอุดหนุนสกุชชี่ค่ะ แล้วก็จะได้ซื้อสกุชชี่
ตอนนี้ไปปล้นร้านทองมาเหรอ
ไม่ใช่
นี่อะไรครับ
เค้กเรนโบว์
เค้กเรนโบว์เหมือนเค้กมันเป็นไอ้เนี่ยเป็นโรคอะไรไม่รู้ว่ามีจุดเนี่ย จุดเต็มเลย แล้วไงอะเค้กเรนโบว์ทำอะไรเนี่ย
ก็ น่ารัก
บอกห้ามกินครับเขาบอกห้ามกิน do not eat
แล้วใครจะ เอาไปกินล่ะ
do not eat งามงามงาม
นี่ให้มันกล้องมันมองเห็นด้วย
งามงามงามเท่าไหร่ชิ้นนี้เท่าไหร่
มองก่อน do not eat นะคะ นี่ห้ามกินนะคะน้อง
ชิ้นนี้เท่าไหร่ แล้วยี่ห้อหมานี่เป็นรูปหมาหรือแมวเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ๆยี่ห้อชวา
นี่เป็นตัวอะไรอ่ะ
หมาไง พันอะไร
พันชวา
ไม่ใช่ หมาพันเดี๋ยวนะ คิดไม่ออกอ่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้350เอ้ย 390
300 โอ้โห โอ้ยมาไปแล้ว
390
300
ชิ้นสุด
เพื่อนๆอย่าไปซื้อครับแพงครับแพงครับ
นี่ มากะลอง Little Twin Star
มากระลองมันกลมๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พ่อพูดดีๆ
มากระลองมันสีกลมนี่ครับมันกลมๆนะไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับ
พ่อชูดาวขึ้นดิชูดาวขึ้นแล้วก็ร้องเพลง Little Twin Star เร็ว
ตลกตลกนนนี่ชูดงชูดาวอะไรนี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ก็ประมาณ300
300
แล้วชูดาวนี่นะคะ อันนี้มันคือ Little Twin Star ใช่ไหมดู แท็กก่อนให้ไม่ให้ดูแท็กแป๊บนึง
แพงอ่ะ
อุชนี่นะคะ Little Twin Star นะคะก็ Little
นนนี่อย่าเล่นเลยเปลืองเชื่อพ่อเถอะ
Twinkle Twinkle Little Star
เล่นมากแล้วบ้าแบบนี้นะ
and I want to lead
ครับ เลิกเลิกไปละไปละ
Little
เพ้อละบ้าละเลิกเลิกเลิกครับสวัสดีครับสวัสดีครับจะไปเล่นครับแพงครับแพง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 
ปากกุจี้